สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนนันท์แต้วัฒนานะครับ
ผมเด็กชายยศทวีทรัพย์ถิระนะครับ
ผมเด็กชายพนกรแก้วกันหา พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำภารกิจปืนใหญ่
ส่งห่วง
ห่าง
อย่างหน่วงหน่ว
อย่างหน่วงหน่วง
งนะครับ อย่างแรกเราก็จะมาดูหลักการกันเลยนะครับ
ปืนใหญ่ ส่งห่วงห่างๆอย่างหน่วงๆกันนะครับ โดยหลักการของเราก็จะแบ่งเป็น 2 ระบบนะครับ อันนี้คือระบบหน่วงเวลานะครับ และนี่คือระบบที่จะส่งเชือกออกไปนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยระบบหน่วงเวลานะครับ เมื่อเราปล่อยวัตถุลงมา ระบบหน่วงเวลาของเราก็จะทำงานขึ้น เมื่อถึงเวลา คานก็จะกระโดดขึ้นนะครับ พอคานกระโดดขึ้นสลักที่เราใส่ไว้ตรงนี้นะครับ จะหลุดออกมาทำให้ปืนพลังงานสปริงของเรา นั้นสามารถส่งห่วงเชือกไปถึงเป้าหมายได้ตามแนววิถีโค้งนะครับ
วันนี้เราก็จะมาอธิบายในส่วนของ รายละเอียดของเครื่องกลของเรานะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบอกปืนใหญ่นะครับ ที่เราจะส่งเชือกไปนะครับ อันนี้เราก็จะมองภาพจาก top view นะครับ อันนี้มองจากด้านหน้านะครับ ในตัวของปืนใหญ่เนี่ยเราจะประกอบไปด้วยส่วนของลำกระบอกปืนใหญ่นะครับ แล้วก็สปริงนะครับ ที่เป็นตัวช่วยในการส่งแรงเชือกออกไปนะครับ แล้วก็ก้านยิงนะครับ ก้านยิงดึงนะครับ สีแดงๆนี่นะครับ ส่วนสีแดงกลมๆนี่ก็คือเชือกนะครับ อันนี้เรามองภาพจาก top view เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้าเชือกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วฐานของเราเนี่ยก็จะมีฐานของเราเนี่ยสามารถปรับมุมในการยิงได้นะครับ หลักการของมันเนี่ยเราก็จะดึงก้านยิงออกมานะครับ สปริงก็จะหดตัวออกมานะครับ ก้านยิงของเราเนี่ยจะไปล็อกกับตัวหน่วงเครื่องหน่วงเวลานะครับ ที่เป็นคานนะครับ ระบบหน่วงเวลาของเรา เมื่อเราถึงเวลาที่เรากำหนดเนี่ยระบบหน่วงเวลาก็จะปลดล็อกออกนะครับ ก้านยิงก็จะถูกเด้งกลับนะครับ ด้วยแรงของสปริงนะครับ แล้วก็ถูกเด้งกลับ เชือกก็จะถูกส่งไปตามแนววิถีโค้งไปยังเป้าหมาย ตัวส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของคานนะครับ คานเนี่ยเราก็จะมีตัวช่วยในการถ่วงนะครับ ก็คือวัตถุมวล M อันนี้นะครับ ถ่วงลงมานะครับ กับแรงตึงเชือกนะครับ ที่แขวนไว้กับรอกนะครับ ตึงเชือกนะครับ อันนี้ดึงออกมานะครับ ในตอนที่เรายังไม่ปล่อยวัตถุจากรอกนี้นะครับ ลงมาเนี่ย มันก็จะอยู่ในสภาพสมดุลนี้นะครับ พอเราปล่อยวัตถุลงมาเนี่ย เราก็จะคำนวณเชือกในการหมุนรอบนะครับ หมุนรอบ ถ้าวัตถุไหลลงมา1รอบเนี่ย เราจะให้เท่ากับ1วินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกี่นาที กี่วินาทีเราก็พันไปตามจำนวนวินาทีนะครับ อย่างเช่นครับ เมื่อครบรอบสุดท้ายเนี่ย เชือกเส้นนี้จะตึงนะครับ เมื่อตึงเนี่ยคานนี้ก็จะถูกดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นแล้วก็จะปลดล็อกนี้ออก เมื่อปลดล็อกตรงนี้ออกปุ๊บ ตัวก้านยิงก็จะถูกทำงานนะครับ ก็จะถูกดันไปแล้วก็ยิงส่งเชือกเป็นแนวตามแนววิถีโค้งนะครับ
ครับนี่เป็นส่วนการคำนวณนะครับ จากหมดทั้งกระดานเนี่ยครับเป็นการคำนวณของส่วนหน่วงเวลานะครับ อันนี้เป็นคำนวณของส่วนของรอกในของส่วนหน่วงเวลาอีกทีนึงนะครับ จากซิกมา F เท่ากับ ma กฎข้อที่2ของนิวตันเราจะได้ว่า a เท่ากับ g ลบด้วย t ส่วน m1 นะครับ เราจะมาหาแรง t ทำให้ตัวแปรมันน้อยลงนะครับ จากส่วนของคานในส่วนหน่วงเวลา จากโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม จะได้ว่า t เท่ากับ 2m2 gy หารด้วย l นะครับ และนำมาแทนในสมการที่ 1 จะได้ว่า a เท่านี้นะครับ ต่อมาเราจะมาหาส่วนของ r ของรอกที่ใช้นะครับ แทนใช้สูตรการเคลื่อนที่ s เท่ากับ ut บวก2 at กำลัง2แทนตัวแปรต่างๆ ด้วยค่าดังนี้นะครับ จะได้ว่า r เท่ากับ g ส่วนด้วย4 pi ทั้งหมดคูณด้วย1ลบ2 m 2 y หารด้วย m 1 l นะครับ ครับ นี่เป็นการคำนวณของภาคกระบอกปืนนะครับซิกมา F เท่ากับ ma แรงที่ปืนกระทำเชือกที่หลุดไปและ m คือมวลของเชือกนะครับ แรงที่ปืนกระทำคือแรงสปริงคือ kx เท่ากับ ma นะครับ เราจะได้ว่า a โดยรวมแล้วจะได้ a เท่ากับ kx ส่วน m นะครับ เนื่องจากยิงทำมุมเซตากับแนวระดับ จะได้ว่า a ในแนวแกน x เท่ากับ kx cos เซตาหารด้วย m นะครับ จากสูตรการเคลื่อนที่ s เท่ากับ ut บวก2 at กำลัง2เราจะแทนค่าตามอันนี้นะครับ เราจะได้ว่า cos เซตาเท่ากับ 2ms หารด้วย kx คูณด้วย t กำลัง2เราจะได้ว่าเราจะหาเซตาได้เพื่อทำการยิงนะครับ
จบแล้วนะครับสำหรับหลักการของปืนใหญ่
ส่งห่วง
ห่างๆอย่างนัวนัว
อย่างหน่วงหน่วง นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ